แฟนเก่านะมีแฟนแล้วแต่ยังคุยกับเราทำยังไงครับหนึ่งคุณต้องทำให้เขาเลิกกันก่อนซึ่งอันนี้ครูคมไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำนะ วงเล็บไม่ได้แนะนำกับ2ทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณ3ทำให้เขาเสียดายคุณและเขาจะกลับมา จำไว้นะคนเวลาเริ่มที่จะอยากมีคนใหม่หรือกลับไปหาคนเก่าหนึ่งในนั้นมันเป็นเรื่องบนเตียง ใครบอกว่ารักเนี่ยนะมันเป็นความสวยงามเลิศเลอ perfect รักคือการให้ต่างๆพวกนี้ครูคมกล้าหัวเป็นประกันรักมาคู่กับราคะหนึ่งเป็นเรื่องของบนเตียงสองความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเนี่ยมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณแล้วมันจะมีความสุข มันคือการขายไอเดียครับถ้าวันนี้คุณยังคุยกันอยู่หมายความอะไร คุณมีโอกาสในการขายไอเดียในขณะที่คนใหม่ของเขาไม่ได้ขายไอเดียอะไรเลยครับเขาว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันปกติครับ ตื่นมาตอนเช้ากลางวันไปทำงานตอนเย็นกลับบ้านกินข้าวนอนเขาทำอยู่แค่นั้นแต่ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ขายไอเดีย เป็นคนขายฝันเก่ง เป็นคนมีคารมจำไว้นะครับคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง เรื่องนี้มันอยู่ในคอร์สสั่งรักครับ มันมีประโยคในการทำให้คนอินกับคุณนะเพราะเนี่ยวิธีการคือการทำให้คนกลับมาคือการทำให้คนกลับมาอินความรักมันมี3 stage เริ่มจากยังไม่อินกำลังอินแล้วเริ่มไม่อินวันนี้คุณเป็นแฟนเก่าเพราะอะไรครับเพราะเขาเริ่มไม่อิน คุณแค่ต้องดึงสมองเขาให้รู้สึกว่ากำลังอินครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาทแต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่299 บาทซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนและสิทธิพิเศษเฉพาะ5ท่านแรกเท่านั้นวิธีการสมัครง่ายๆเพียงแค่1 add line ID @love_ ตอง9 2เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ LINE แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ